ทีนี้มาดูวิธีการรีเซ็ตตลับหมึกนะครับกรณีที่เอาตลับหมึกใส่เข้าไปแล้วไปใส่เครื่องอื่นเครื่องที่มันหมดแล้ว แล้วเอากลับมาใส่เครื่องนี้พอเครื่องนี้หมดก็หยิบกลับมาใส่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็วิธีรีเซ็ตก็คือให้เปิดฝาหน้าออกครับฝาที่ใส่หมึกครับ แต่ไม่ต้องเอาหมึกไม่ต้องเอาอะไรออกมานะครับ หน้าจอจะอยู่ที่คำว่าตัวนี้ครับ cover is open นะครับ close the front cover ให้เรากดปุ่มสีเขียวนะครับกับ cancel 2 ปุ่มนี้นะครับ กดค้างไว้พร้อมกันนะครับ แล้วให้ดูหน้าจอนะครับผมจะกดค้างแหละให้ดูหน้าจอกดค้างไว้ครั้งเดียวนะครับแล้วปล่อยมือนะครับถ้ามันไม่ได้ก็กดใหม่นะครับ1 2 3ผมเริ่มกดปุ๊บเห็นไหมฮะหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็น TNR STR นั่นคือ Toner Reset STR ไม่ต้องยุ่งครับมันเป็นมาตรฐานของตลับหมึกครับให้เราไปเลือกไปที่ HC เลยครับ TNR ขีดกลาง HC นะครับก็คือ Reset Toner ตัว High Toner นะครับไม่ใช่โทนเนอร์ที่ติดตั้งมากับเครื่องนะครับเป็นโทนเนอร์ที่มี ความจุสูงครับแล้วกดโอเคเข้าไป แล้วกดลูกศรขึ้น ของ Brother นี่เวลารีเซ็ตนะครับจะต้องมีการกดลูกศรยืนยันทุกครั้งนะครับปั๊บแล้วก็ปิดฝาได้เลยครับ ตลับหมึกก็จะขึ้นมาที่ 100% หรือปริมาณเท่าเดิมนะครับ คือรีเซ็ตกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับแต่ว่าในกรณีที่หมึกของลูกค้าหมดแล้ว มันก็ต้องหมดครับมันก็จะขึ้นกลับมาให้ใช้ได้อีกหน่อยนึง นะครับแล้วมันก็จะขึ้นค้างว่าหมด อันนี้ใช้ในกรณีที่เซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างตลับหมึก นะครับมันถูกตีออกมา สังเกตนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ครับเขาเรียกเป็นกระเดื่อง ซึ่งบางคนเนี่ยเอาไปใส่สลับไปสลับมาซึ่งมันเป็นตลับใหม่อยู่ พอสลับเครื่องไปมาแล้วเซ็นเซอร์มันตีมันก็ไม่สามารถตีซ้ำได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ